เริ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม จี เอ็ม นนท์ครับ
ผมเจมส์หนุ่มครับ
ครับ วันนี้เรามาจัดอันดับผู้โชคดีนะครับ จากกิจกรรม episode หก part สาม นะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้ผู้โชคดีทั้งหมด ห้าสิบ ท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อกันว่ามีใครบ้าง นะครับ ลองเบิ่งกันนิดนึงนะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับ กล้องเราจะซูมไปให้ดู นะครับ โดยรายชื่อ ห้าสิบ ท่านเนี่ยนะครับ เราได้ตัดนะครับ แล้วก็พับเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ใน กล่องอันนี้นะครับ ไม่ใช่โถเป็นกล่องกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าผู้โชคดีคนแรกเป็นใคร
อ่า โอเคนะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้ว
อย่างนะครับเรา ครับ
แล้วผมจะหันไปทำไม โอเค
ผู้โชคดีคนแรกนะครับ ได้แก่
เสียงอะไร
เจเจ ปาไก่
ยินดีด้วยนะครับผม
สุดยอดเลย
นะครับ ถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผู้โชคดีคนที่สองดีกว่าว่าเป็นใครบ้าง
โอเคครับ จับครับ
ให้เข้ากันนะครับ โกโก้คัน นะครับ ผมได้รายชื่อผู้โชคดีคนที่สองมาแล้วนะครับ ผู้โชคดีคนที่สอง ได้แก่ ชื่อทางทางตลกนะฮะ
โอ้โห ยินดีด้วยนะครับผม
ยินดีด้วยนะครับ
เฟี้ยวฟ้าว
เสียงใครเดี๋ยวนี้ โอเค
ต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูผู้โชคดีคนที่สามกันว่าเป็นใครนะครับ ผู้โชคดีคนที่สามนะครับ ได้แก่ พิกกี้ครับผม
โอ้โห
ยินดีด้วยนะครับผม
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยจริงๆครับผม
และแล้วก็เหลืออีกสองรางวัลสุดท้ายนะครับ ก็เรียกว่าลุ้นกันตัวกดอ่าลุ้นกันตัว
ใครบ้างนะ
ลุ้นกันตัวโกงเลย
เสียงเสียง
นะครับ
เสียง
เรามาดูกัน
เปลี่ยนได้วะ
ผู้โชคดีนะครับ
เปลี่ยนยาก
คนที่สี่ ได้แก่ ยินดีด้วยนะครับ
โอ้โห
ครับ
เหมือนที่คุณอยู่แถวนี้ โอเค
โอเคครับ เดี๋ยวคนสุดท้ายเนี่ยผมขอให้แขกกิตติมศักดิ์ผมนะครับ
สุดท้ายแล้ว
เป็นคนจับฉลาก
ครับผมแน่นอนครับคือ
นะครับ ตั้งแต่ จิมกูเกิล
เอาไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อแล้วครับกลับมาแล้วครับ
เอานู่นนู่นนู่น
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ จี เอ็ม หลงเป็นคนจับแทนนะครับผม
โอเคครับ
ครับ
เขย่าหน่อยไหมครับ
ขอเขย่าหน่อยครับ โอเคครับ
ครับผม คนสุดท้ายนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ใครที่ไม่ได้ก็ต้องโทษ จี เอ็ม หลงครับที่จับมาไม่ได้
ได้แก่ สาวสาว
คุณทิคขอบนะครับผมผมยินดีด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือผู้โชคดีทั้งห้าคนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันเลยนะฮะว่ามีใครบ้าง นี่นะครับ
บึ่งนี่ภาษาอะไรครับ
ผมว่าเปิดวิกิดูเอาละกันนะครับ น่าจะเข้าใจง่ายกว่า นี่ครับ คือทั้งหมดห้าคนนะครับ ผู้โชคดียังไงก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งห้าคนด้วยนะครับผม ส่วนคนที่พลาดโอกาสไปไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมหน้าจะมีอย่างนี้อีกนะครับ
แน่นอน
ยังไงก็ขอทำยินดีครับ วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน นะครับ
ครับผม
สวัสดีคร
สุดยอดัเลย
บ